ได้ทรง Raptor ในราคาไม่ถึงล้านมาแล้วค่ะสำหรับ Ford Ranger XLS ราคาค่าตัว เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้หก สปีดค่ะ จัดทรงหล่อๆให้เลยนะคะ กับชุด Raptor แบบรอบคันไปเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็กระจังหน้า Raptor ค่ะนะคะ FORD ตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ สีดำด้านนะคะ พร้อมกับไฟสิว สาม จุดนะคะ ตัวนี้เลือกสีได้เป็นสีขาวหรือสีส้มได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวอักษร Ranger ตรงฝากระโปรงตัวรถนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ค่ะ เรายังติดในส่วนของสกู๊ปจมูกของ Raptor นะคะ ให้เนียนมากยิ่งขึ้นอีกค่ะนี่เลยนะคะทำให้ดูสมเป็น Raptor ในราคาไม่ถึงล้านได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านล่างค่ะ มีการแปลงนะคะ หน้า Raptor ไปเลยนะคะ ถอดชุดกันชนเก่าออกใส่ในส่วนของชุด Raptor เข้าไปนะคะ แล้วข้อดีของเขาค่ะ จากเดิมเนี่ยรุ่นเนี่ย XLS นะคะจะเป็นไฟหลอดไส้ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบหลอดไส้เนาะตัวนี้ก็พอเปลี่ยนปุ๊บลูกค้าจะได้ไฟทาไฟตัดหมอกเป็นรูปแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะติดมาในส่วนของนี่เลยค่ะคิ้ว คิ้วซุ้มล้อนะคะ ทรง Raptor เหมือนกันเลยนะคะ ขนาดจะเป็นตัวนี้จะเป็น สี่ นิ้วนะคะ มันจะมี สี่ นิ้วกับ หก นิ้วอยากได้แบบไหนก็บอกมานะคะ พร้อมกับล้อแม็กตัวนี้ค่ะ เป็นยางของ เอริสันนะคะล้อแม็กตัวนี้ของ Oasis ค่ะลบ offset ลบยี่สิบสี่นะคะ ก็มีความลึกเข้าไปเนาะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยางแบบ เอ็ม ที นะคะ พร้อมตะกุยได้เลยนะคะ เสียงอาจจะดังหนึ่งแต่ว่าความเท่มาแน่นอนนะ ตัวนี้มีการยกสองนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนปีกนกคู่ด้วยนะคะ เป็นปีกนกของโยงนั่นเองเพื่อปรับมุมองศาในการยกนะคะ ในการหักเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเอง แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการความ smooth มากยิ่งขึ้นอาจจะเปลี่ยนเป็นโช้คนะคะของ Profender หรือว่าจะเป็นลูกหมากกันโคลงเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น แล้วทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับหูกระจกนะคะเดิมๆจากโรงงานเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวมาให้ขนาดใหญ่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ปรับไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัวฟิล์มกรองแสงนะคะเซรามิกอย่างดีค่ะ พร้อมกับคิ้วกันสาดติดตั้งให้เพิ่มเติมเบ้ารองมือจับนะคะ บันไดข้างสีดำด้านค่ะ แถบกันลื่นให้เลยนะคะ ในรุ่นของ XLS รุ่นนี้นะคะจะเป็นโช้ค twin โช้คตั้งอยู่นอกเชสซีค่ะ ช่วยการทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ พร้อมกับแหนบหนาๆถึงสี่ชั้นขนของได้มากถึง หนึ่งจุดสอง ตันนะ แล้วก็บันไดข้างติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้ว ปีนหยิบขึ้นหยิบของท้ายกระบะได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ และเพิ่มเติมค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ Raptor ทำให้ดูหล่อเหมือน Raptor นะคะไม่ถึงล้านสมคำล่ำลือเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันนี่เลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟท้ายเป็นแบบ full time ในตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนนะคะ เพราะจากเดิมเนี่ยเขาจะเป็นไฟท้ายหลอดไส้ไฮโดรเจนนั่นเอง ต่อความที่ด้านท้ายกระบะเลยนะคะ ตัวนี้มีติดชุดครอบกันชุดครอบฝาท้ายกระบะให้ด้วยเว้าโลโก้ฟอร์ดนะคะ เว้นกล้องให้ด้วยนะคะกล้องมองหลังในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวคลิกโลโก้ตัวคลิกคำว่า Ranger นะคะ ติดตั้งมาให้ค่ะ ชุดกันชนด้าน สีดำด้านนะคะอันนี้ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะ ในรุ่นของ Ford Ranger ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะคะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือถ้าท่านใดนะคะ อยากจะได้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถโทรหาหมวยได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านะคะ มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับน้องหมวยได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนเอาเป็นว่าทักมาหาหมวยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นยังไงน้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาขึ้นมา
พี่
อีกคันหนึ่ง เห็นแล้ว
สี่สี่
มีอีกสี่คัน
มีอีกสี่คัน
เอาหมดเลยเหรอ
ไหวป่ะ
ไม่ไหว เอาหมดเลยเหรอ